แม่มาสุโขทัย มาเที่ยวสุโขทัย แวะมาหาคุณยายนะ ตรงนี้เดี๋ยวนะ เขาบอกมาเขาว่าเมี่ยงคำอร่อยแหละ จากออกจากเมืองมาก็เนี่ย ก็จะมีร้านยาย อยู่หน้าโรงเรียน บ้านบางคลองนะ ป้ายโรงเรียนอยู่นั่นร้านยายสัก50-60-70 เมตรถึงทางเข้าเนี่ยดูดิ ยายขายเมี่ยงคำยายสวัสดีครับ
ตอน
คุณยายขายอะไรอ่ะ
เมี่ยง
เมี่ยงเหรอ
คำโบราณ
อ๋อ เมี่ยงคำโบราณเหรอคำเท่าไหร่ยาย
เมี่ยงโบราณ
เหรอคำละเท่าไหร่คิดเป็นคำไหมหรือคิดเป็นไม้
ห่อหนึ่งค่ะ
อ๋อห่อเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทมีกี่คำยาย
ห่อ ห่อ
มีห้า
ห่อละ10 บาท
ห่อละ 10 บาทมีอยู่5 คำเท่ากับคำละ2 บาทนะนี่
ขายถูกจัง
ยายนี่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 นะครับรีวิวนี่ เห็นไหมนี่ก็เป็นใบเมี่ยงอะนะ
มะพร้าวนี่ก็
เห็นไหม
ต้องขูดเองแบบ
ยายใช้ยายทำเองอ่ะยายขูดมะพร้าวนี่มะพร้าวเองเขาคั่วเนาะ
แล้วถั่วก็
ถั่วก็คั่วเองนะ
คั่วเองสด
นี่แล้วยายก็นั่งห่อทีละคำทีละคำนะ นู่นมีป้ายอ๋อนั่นน่ะสุดยอดเมี่ยงโบราณบ้านบางคลอง ป้านกเล็ก ป้าสุดใจนี่นี่นี่ คุณยายเท่าไหร่แล้วอ่ะคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะคุณยาย
อายุครับ อายุยาย
90โอ้ยุงยายอายุ90แล้วนี่โอ้โหมะพร้าวคั่วนี่ยายอายุ90นั่งห่อทีละคำแค่นั้นน่ะ เฮ้ยเรามาเราก็มาแวะ หาอะไรกินตรงนี้เนาะ ง่ายๆเนี่ยอุดหนุนคุณยายนะ
ต้องเผื่อเวลาหน่อย
ไปแล้ว
เผื่อเวลาหน่อย
ไปเจอ
คุณยายก็จะห่อไปเรื่อยๆทีละคำทีละคำ
คนน่ะ อายุ92
อันนี้เรียกน้ำตาลอะไรยายน้ำตาลตะโนดหรือน้ำตาล
ตาลปี๊บ
ตาลปี๊บนะไม่ใช่น้ำตาลตะโนดอ๋อตะโนดแหละเนาะตาลปี๊บไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว
ไม่มีไม่ทำ
นะฮะผมนึกว่าน้ำตาลมะพร้าว นี่ใบเมี่ยงนะครับใบเมี่ยง
ใบเมี่ยงสูตรอร่อยอยู่ที่การหมักใบเมี่ยง
อร่อยอร่อยจ้ะ
เขาบอกว่ามันต้องหมักด้วยอะไรนะยายน้ำกระเทียมดอง
มาแล้วมาล้างน้ำล้างน้ำแกะ
ล้างน้ำแกะทีละแผ่นทีละใบ
ใบเมี่ยงก็ต้องซื้อด้วยใช่ไหม
ต้องมาคัดใบมาตัดหางออกเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม
ถั่วเมี่ยง เอาถั่วเสร็จแล้วอีกหนึ่งคำนะห่อนั้นนะมี5 คำห่อละ10 บาท ตกคำ2 บาทหยอดเกลือนิดนึงนี่ เกลือน้ำตาล
น้ำตาลเยอะไปยาย
เดี๋ยวคำนี้จะขอเองนะ
ใส่ปากเลยไหมหมอ
ใส่ปากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้ถ่ายพอดี
ใส่ปากเลยค่ะ
ยายนี่ขอนะ ขอ
คอ
นี่
อร่อยฉันชิมแล้ว
กินเลย
กินเลยนะคะ
ครับ
คือตอนแรก
โอ้โห ฟินเวอร์ <laughs> คำละ 2 บาทอะ ยังไงผ่านมาเที่ยวสุโขทัยก็แวะมาทางนี้เนาะ เนี่ย เมี่ยงโบราณบ้านคลอง ป้านกเล็ก
กินไหมเนี่ยนะ
ผมเคยกินแต่ที่เป็นใบพลูยาย ใบพลูอ่ะ แต่ยังไม่เคยกินใบเมี่ยงแบบนี้
ลองเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ตอนผมไปน่านผมเอาใบเมี่ยงแบบนี้มาอมๆดูดๆ <laughs> แต่ไม่ได้ทำเป็นเมี่ยง
เอาชิมเลย
มาแล้วยายบอกให้ลอง ฮะ หวาน
ก็ใหม่
ถั่วมากรอบ หวานนัว
ใบตองจะหมดแล้วเพื่อนไปเด็ดใบตอง
นี่ไง เพื่อนนั่งอยู่เฉยๆ ห่อ
กระทง แล้วมันจะมีกลิ่นของใบม่วง ใบเมี่ยงอ่ะ ม้วนขึ้นจมูกอ่ะ มันออกทางจมูก กลิ่นเหมือนน้ำกระเทียมดองเนาะ อร่อย อร่อย คำละ 2 บาท คุ้ม คุ้ม แล้วก็แวะมาหายายนะ แวะมาคุยกับยาย มาเป็นเพื่อนคุยกับคนเฒ่าคนแก่เนาะ เหมือนมาเยี่ยมญาตินะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ว่างก็แวะมานะครับ